สวัสดีครับ วันนี้ จะมาเฉลยข้อสอบ สวช ปี 67 ระดับประถมต้น อีกแนวคิดหนึ่งเนาะก็ ให้มันเป็นคอนเซปต์ของคำว่าเขาเรียกว่ารู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามนะครับ ซึ่งข้อนี้เราเคยเฉลยไปแล้ว นะครับ เป็นการใช้ความรู้ระดับประถมต้น ก็คือเป็นการบวกเลข ทีละตำแหน่งทีละตำแหน่งเข้าไปนะครับ ก็ฝึกทักษะเรื่องของการ บวกเลข เร็วคณิตคิดเร็วเนาะ ก็ไล่ไปเรื่อยๆ ตั้งแต่ตำแหน่งที่ 7 ไปจนถึงตำแหน่งที่ 21 ที่เขาถามถึงนะครับ แต่คลิปนี้จะมา สอนเทคนิคให้กับน้องๆที่อยากจะ เรียนรู้นะเพื่อเอาไปใช้ในการสอบนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าตอนประถมต้นเราคงไม่ได้เรียนอยู่แล้วแหละนะครับ แต่เรามาดูนะครับว่า มันมีสูตรลัด ให้เราสามารถคำนวณหาวิธีการ คำนวณหาตำแหน่งที่ 21 ได้อย่างรวดเร็วนะครับ มาดูซิว่ามันเป็นยังไงเนาะเริ่มต้นเนาะจาก คลิปที่แล้วเรารู้อยู่แล้วว่า ครับจาก 3 มา 4 เราจะบวก 1 นะครับ 4 มา 6 เป็นบวก 2 นะฮะ 6 มา 9 เป็นบวก 3 ซึ่งเราจะเห็นว่า 1 2 3 มันเป็นตำแหน่ง ลำดับ ของตัวเลขก่อนหน้านั้นนะครับ 1 ก็คือเป็นตำแหน่งเป็นลำดับของ ที่ 1 คือเลข 3 2 คือลำดับของเลข 4 นั่นเองนะครับ 3 ก็คือลำดับของเลข 6 นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราอยากรู้ว่าถ้าเรามาเขียนดูเราลองเขียนความสัมพันธ์ดูนะครับ ถ้าเราอยากรู้ ลำดับที่ อะไรฮะลำดับที่ 3 นะ อันนี้เป็นลำดับที่ 3 เลขลำดับที่3นะคือเลข6อ่ะมันเกิดจากอะไรฮะ เอา 3 บวก 1 บวก 2 เห็นไหมครับ ลำดับที่ 4 ก็คือเท่ากับ 9 นะครับ มันเกิดจาก เอาลำดับที่ 1 คือ 3 บวกตำแหน่งที่ 1 ตำแหน่งที่ 2 ตำแหน่งที่ 3 เห็นไหมครับ ตำแหน่งที่ 5 เลข 13 มันก็คือเอา 3 บวก 1 บวก 2 บวก 3 บวก 4 นะครับ ทีนี้ถ้าเรามาเติมวงเล็บ นะครับ เอา 3 ตัวแรกอะ แยกไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เราจะเห็นว่า ลำดับที่3เนี่ยนะครับ มันเกิดจาก 3 บวกกับวงเล็บ 1 บวก 2 พอลำดับที่4เนี่ยมันคือ 3 วงเล็บ 1 บวก 2 บวก 3 ลำดับที่ 5 ก็คือ 3 บวกด้วย 1 บวก 2 บวก 3 บวก 4 เห็นไหมครับ แปลว่าอะไร แปลว่าการที่จะหาลำดับเลขลำดับต่างๆเนี่ยมันเกิดจากการที่เอาเลขประจำตำแหน่งของก่อนหน้านั้นมาบวกกันนั่นเองนะครับ ถ้า 4 ก็คือต้องเอาเลขของตำแหน่งที่ 1 2 3 มาบวกกัน ดังนั้น ตำแหน่งที่ 21 ก็ง่ายละใช่ไหมครับ ถ้าดูจากความสัมพันธ์นี้มันก็คือเกิดจาก 3 บวกกับตัวเลขลำดับตั้งแต่ 1 2 3 4 จนถึงลำดับที่ 20 นะครับ เพราะว่าถ้าเราดูความสัมพันธ์นี่คือมันจะบวกเลขลำดับก่อนหน้านะครับลำดับที่ 3 เราก็จะเอาเลขตำแหน่งที่ 1 กับ 2 มา ลำดับที่ 4 ก็เอาลำดับที่ 1 2 3 มาบวกกัน ดังนั้นลำดับที่ 21 เราต้องเอาลำดับที่ 1 บวก 2 3 4 ไปถึงลำดับที่ 20 แล้วมาบวกด้วย 3 นะครับ ถ้าเราพอสตรงจุดนี้ก่อนนะฮะ เราจะเห็นว่าผลบวกของ1บวก2บวก3บวก4บวก20เนี่ย การผลบวกตรงนี้เขาถ้ามองลำดับเราจะเห็นว่าเลขมันเรียงกันอย่าง เรียงลำดับกันอย่างเป็นมีผลต่างของเลขเนี่ยมันต่างกันเท่ากับ1ครับ1มา2 2มา3 3มา4มันต่างทีละ1ถึง1เนี่ยเราจะเรียกลำดับที่มีผลต่างคงที่นี้ว่าลำดับเลขคณิตนะครับ พอเราส่วนผลรวมของตำแหน่งของสมาชิกในลำดับเลขคณิตนะครับ เราจะเรียกว่าอนุกรมเลขคณิตเนี่ยครับมันจะมีสูตรคำนวณง่าย ๆนะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่าผลรวมของสมาชิกในลำดับเลขคณิตลำดับที่ n เนี่ยนะครับ มันจะเท่ากับ n ส่วน 2 วงแล้วก็คูณกับวงเล็บเปิด a 1บวก an a 1ก็คือสมาชิกลำดับที่ 1 an คือสมาชิกลำดับที่ n ที่เราสนใจนะครับ ดังนั้นเนี่ย1บวก2บวก3บวก4จนถึง 20 เราสามารถแทนค่าในสูตรนี้ได้นะครับ แปลว่าตอนนี้ณตอนนี้ n คือ 20 นะครับ ผมก็เอา 20 เข้ามานะครับ คูณกับวงเล็บเปิดนะครับลำดับที่ 1 คืออะไร 1 นั่นเองนะครับลำดับที่ 20 มันก็คือ 20 แล้วหารด้วย 2 นะครับ เราก็พอถึงตรงนี้ปุ๊บเราก็สามารถคำนวณตัวเลขบวกลบคูณหารได้ปกตินะครับ 20 หาร 2 ได้ 10 นะครับ 20 บวก 1 ได้ 21 10 คูณ 21 ได้ 210 210 บวก 3 ได้ 213 เราก็สามารถหาคำตอบได้ว่าตัวเลขลำดับที่ 21เนี่ยมันคือ 213 ดังนั้นโจทย์ข้อนี้จะหาลำดับที่เท่าไหร่ก็ไม่ยากแล้วถูกไหมครับถ้าต้องการจะหาลำดับที่ 50 เราก็ต้องการรู้ที่ a 50 นะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ ก็ 3 บวกด้วยอะไรครับ ถ้าลำดับที่ 50 n ในตัวนี้ก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับ 49 นั่นเองเนาะ 49 ส่วน 2 นะครับ a 1ก็คือ 1 a n ก็คืออะไรครับ 49 นั่นเองนะครับ ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ 3 บวกด้วย 49 ส่วน 2 คูณด้วย 50 นะ ก็ได้ 3 บวกด้วย 49 คูณ 25 เห็นไหมก็บวกลบกันง่ายๆ ก็บวกกันได้ ก็ได้คำตอบว่าตัวที่ 50 เป็นตัวเลขอะไรได้ เห็นไหมครับ พอเรารู้สูตรเฉพาะของลำดับเหล่านี้ก็จะทำให้เราสามารถคำนวณหาคำตอบได้รวดเร็วขึ้น แต่ต้องบอกว่ามันไม่ใช่ความรู้ของประถมต้น แต่อย่างที่บอกครับว่าเราก็มองว่ารู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามนะครับ ถ้าน้องๆรู้ก็ได้เปรียบเพื่อนๆที่เขาไม่รู้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยเนาะกับความรู้ที่นอกเหนือจากที่เราเรียนมานะครับ เก็บไว้เป็นเสบียงในการไปสอบแข่งขันนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ สวัสดีครับ